คุณเข้ม หัสวีร์ค่ะ อัปเดตกันหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนๆก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะว่าคุณแม่เขาเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกนะคะ หลังจากตรวจเจอเนื้องอกในรังไข่ค่ะ ก็มีการเข้ารับการรักษาแล้วก็ผ่าตัดก็คุยกันเรื่องของคุณแม่ แล้วก็คุยกันเรื่องที่เห็นว่าน้อยใจพี่หนิงปณิตาหรอ ยังไงเดี๋ยวฟังจากปากของคุณเข้มเลยละกันค่ะ
คุณแม่ผ่าตัดมดลูกครับ แล้วพอผ่าจริงๆเจออีกก้อนหนึ่งแล้วเป็นผังผืด แล้วมันมันจะผ่ายากกว่าปกติ ผ่าแล้วก็ไม่ไม่อันตรายแล้วครับ ช่วงที่แม่ผ่าตัดเป็นช่วงเอาคืนได้ดีที่สุด เพราะว่าเราจะแกล้งได้เต็มที่มากที่สุด เพราะแม่ไม่มีแรงด่า ถ้ามันผ่าแล้วหายก็อยากจะผ่าให้มันจบอะไรเงี้ยฟาดเคราะห์เพราะว่าแกไปดูดวงมาแล้วว่า ปีนี้แกจะรวย รวยจากใคร ก็รวยจากลูกเขาบอกงี้ มูไหมมูก็ก็ไปทุกที่ก็ขอทุกที่ครับ ขอของานขอแบบงานน้อยๆเงินเยอะๆ แต่ช่วงนี้พี่หนิงเขาธุรกิจเขาแบบรุ่งเรืองมาก เขาไม่ค่อยได้พาไปมูแล้ว ก็น้อยใจนะบางที เดี๋ยวรอรอเจอค่อยบอกจริง ๆ ว่าผมงอน ขอเวลาสักนิดนึงให้ลูกๆบ้างนะครับ